สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง JapanSalarymanTV วันนี้ผมมากับหัวข้อน่าสนใจนะครับใน แฮชแท็ก สุขภาพญี่ปุ่นกับคุณบูม วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนอนหลับให้สนิทนะครับโดยโฟกัสใน สาม เรื่องก็คือ หนึ่ง นะครับเรื่องฟูกนอน สอง คือเรื่องเครื่องแต่งตัวในการนอนครับและ สาม สุดท้ายก็คือการออกกำลังกายอะไรที่แนะนำสำหรับการนอน สาม เรื่องนี้จะเล่าในคลิปนี้นะครับติดตามกันได้เลยครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าจากรายการนะครับ Oshiete morau Mae no เป็นรายการที่จะใช้วิธีการเปรียบเทียบนะครับเมื่อมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับและเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการนอนนะครับเป็นเรื่องที่แนะนำโดยคุณหมอ Kajimoto นะครับท่านเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการนอนหลับวันนี้ท่านมาแนะนำในเรื่องของสามเรื่องนะครับสำคัญในการนอนที่จะช่วยให้นอนหลับสนิทมากขึ้นเริ่มเรื่องแรกนะครับเริ่มจากเรื่องชุดนอนนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปแบบชุดนอนนะครับสามชุดนะครับที่รายการเขาเอามานำเสนอนะครับรูปแบบแรกเนี่ยเป็นคุณผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับเขาจะนอนโดยการใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็กางเกงขาสั้นนะครับอันที่สองเป็นตัวอย่างของผู้หญิงร่างบางคนหนึ่งนะครับเธอจะนิยมใส่เสื้อแขนกุดนะครับแล้วก็กางเกงขายาวในการนอนส่วนแบบที่สามนะครับก็คือชายหนุ่มอีกคนนึงนะครับเขานิยมใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นและถุงเท้าก็ให้เพื่อนๆทายครับว่าในสามแบบนี้แบบไหนที่ดีต่อสุขภาพหรือแบบไหนที่ไม่ดีต่อสุขภาพมาดูไปด้วยกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับคือแบบที่เป็นเสื้อแขนยาวและกางเกงขาสั้นนะครับอันนี้คุณหมอให้คะแนนแค่หกสิบคะแนนเท่านั้นครับคุณหมอบอกว่ากางเกงขาสั้นเนี่ยเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันจะระเหยได้ยากกว่านั่นเองนะครับส่วนทางกับที่เราคิดเหมือนกันนะแต่ว่าเขาบอกว่าการใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยมันมันไม่ได้ดีที่สุดเนอะแบบที่สองนะครับแบบของคุณผู้หญิงร่างบางคนหนึ่งครับใส่เสื้อแขนกุดนะครับแล้วก็กางเกงขายาวคุณหมอบอกว่าให้คะแนนกับการแต่งตัวแบบนี้ตอนนอนเนี่ยทั้งหมดเก้าสิบคะแนนครับคุณหมอบอกว่าขอห่างนิดนึงที่เป็นเสื้อแขนกุดนะครับถ้าเป็นแขนสั้นเนี่ยจะดีกว่าจะให้ร้อยคะแนนเต็มเลยการใส่แขนสั้นเนี่ยก็จะใช่ช่วยให้เหงื่อตามรักแร้เนี่ยระเหยได้ง่ายกว่านั่นเองครับส่วนแบบสุดท้ายนะครับเป็นแบบที่น่าจะเป็นแบบที่หลายคนนิยมใส่กันนะครับก็คือการใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่ถุงเท้านะครับคุณหมอบอกว่าแบบนี้จริงๆแล้วไม่ได้นะครับคุณหมอบอกว่าไม่ควรใส่ถุงเท้าตอนนอนครับเพราะว่าปกติเนี่ยขณะนอนร่างกายเนี่ยจะคลายความร้อนผ่านทางมือแล้วก็เท้านะครับเพื่อลดอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายการใส่ถุงเท้าเนี่ยจะไปขวางทางการคลายความร้อนทำให้เรารู้สึกไม่สบายตอนนอนนั่นเองสรุปได้ว่าชุดที่คุณหมอแนะนำก็จะกลายเป็นชุดนอนที่เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับบวกกับกางเกงขายาวโดยแนะนำนะครับเป็นกางเกงขายาวที่ทำมาจากผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดฉะนั้นถ้าใครอยากจะนอนหลับสบายมากขึ้นในคืนนี้คืนวันต่อๆไปนะครับแนะนำให้ลองใส่ชุดนอนแบบนี้ครับ มาคุยกันต่อนะครับในประเด็นของการห่มผ้าแล้วก็การเปิดแอร์ระหว่างนอนอันไหนดีหรือไม่ดีนะครับผมมี choice ให้เพื่อนๆเดาดูก่อนนะครับเพื่อนๆคิดว่าแบบไหนระหว่างข้อ A คือปิดแอร์และใช้ผ้าห่มที่เป็นผ้าขนหนูครับห่มตัว ข้อ B นะครับก็คือไม่ต้องใช้แอร์เลยแต่ว่าเปิดพัดลมแทนหรือว่าข้อ C นะครับคือนอนเปิดแอร์และห่มผ้าหนาๆเฉลยก็คือนะครับคุณหมอบอกว่าข้อ C ดีที่สุดนั่นก็คือให้เปิดแอร์และห่มผ้าหนาๆนะครับและสาเหตุที่แนะนำนะครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าสภาพการนอนนะครับที่รู้สึกเย็นบริเวณศีรษะแล้วรู้สึกร้อนที่เท้าเนี่ยคือสภาพการนอนในอุดมคติครับที่ควรจะเป็นการนอนในอุดมคติที่ว่าเนี่ยคือการสูดอากาศเย็นเข้าไปทางจมูกซึ่งจะช่วย cool down สมองของเราครับจึงเป็นสาเหตุให้คุณหมอแนะนำให้เปิดแอร์นอนนั่นเองโดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับที่ญี่ปุ่นจะมีอากาศร้อนมากที่ไทยก็ยิ่งจะแบบทั้งร้อนทั้งอบอ้าวเลยคุณหมอก็แนะนำว่าตอนนอนเนี่ยควรเปิดแอร์ทิ้งไว้ตลอดก็จะดีนะครับเพื่อป้องกันการเกิด heat stroke ส่วนอุณหภูมิที่แนะนำที่ให้เซตในการนอนนะครับคือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา ถ้าเซตความชื้นได้ก็คือแนะนำประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับแล้วเมื่อเราปรับอุณหภูมิแอร์นะครับเย็นประมาณนี้คุณหมอก็แนะนำว่าควรจะใส่ใจในเรื่องของการทำร่างกายให้อบอุ่นด้วย ฉะนั้นก็ควรเลือกผ้าห่มที่หนาๆนะครับเพื่อให้ความอบอุ่นของร่างกายนั่นเอง ส่วนใครที่ชอบเปิดพัดลมนะครับพร้อมไปกับการเปิดแอร์ไปด้วย แนะนำว่าอย่าเอาพัดลมเจาะไปที่หัวนะครับหรือเจาะไปที่ร่างกาย เพราะจะทำให้ ร่างกายเนี่ยเกิดความเหน็ดเหนื่อยระหว่างการนอนนั่นเอง สิ่งที่แนะนำก็คือการให้เปิดสาย พัดลมนะครับให้พัดลมเนี่ยช่วยดูดอากาศแล้วก็ช่วยทำให้อากาศในห้องเนี่ยหมุนเวียนได้ดีขึ้น ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับประเด็นที่สามที่จะพูดกันในวันนี้นั่นคือการออกกำลังกายก่อนนอนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าแบบไหนเนี่ยที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ A ก็คือการขอดื่มแอลกอฮอล์สักนิดสักหน่อยเพราะว่าได้ยินมาว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยให้หลับสบายมากขึ้น ข้อ B ก็คือการทำโยคะก่อนนอนนะครับก็อาจจะมีการยืดแข้งยืดขาทำให้ลมหายใจเข้าออกมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนั่นเอง ข้อ C นะครับคือการวิดพื้นซิทอัพก่อนนอนสำหรับคนที่แบบอยากสร้างกล้ามเนื้อเนาะแล้วคุณคิดว่ากิจกรรมไหนครับ A B C อันไหนดีอันไหนไม่ดีครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับข้อ A การดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนนะครับบางคนรู้สึกว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยให้นอนหลับสบายมากขึ้นแต่ว่าคุณหมอบอกว่านะครับมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยจะดีเลยถ้าอยากดื่มเนี่ยคุณหมอแนะนำว่าให้ทานตอนมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอนอย่างน้อยสามชั่วโมงครับข้อ B การเล่นโยคะก่อนนอนสิ่งนี้เป็นกิจกรรมที่คุณหมอแนะนำครับเพราะว่าการยืด stretch การยืดช่วงล่างของร่างกายเนี่ยระหว่างการเล่นโยคะจะช่วยให้มีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นและยังช่วยให้เกิดการไหลเวียนของโลหิตนะครับที่ดีขึ้นลดอาการบวมน้ำในร่างกายได้อีกด้วยส่วนข้อ C ข้อสุดท้ายคือการวิดพื้นซิทอัพก่อนนอนนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่คุณหมอบอกว่าไม่แนะนำนะครับ การบริหารช่วงบนของร่างกายอย่างหนักเนี่ยจะทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานเหนือระบบประสาท พาราซิมพาเทติกจะทำให้ร่างกายเรานอนไม่ค่อยหลับนั่นเอง ถ้าอยากออกกำลังกายก่อนนอนครับ คุณหมอแนะนำว่าให้บริหารที่ช่วงล่างแทน จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้นอนหลับง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเป็นช่วงล่างอาจจะเป็นการ squat เบาๆนะครับ หรือว่าการออกกำลังกายขาโดยการยกขาขึ้นนะครับ แค่แค่ส่วนด้านล่างเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับเคล็ดลับการนอนเพื่อให้มีสุขภาพการนอนที่ดีขึ้น แล้วก็หลับสนิทมากขึ้น โดยคุณหมอ Kajimoto นะครับ ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับ เป็น สาม เรื่อง สาม ประเด็นด้วยกัน ข้อแรกเป็นเรื่องของชุดนอนนะครับ ชุดนอนที่แนะนำก็คือเป็นชุดนอนแขนสั้น กางเกงขายาวนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็เป็นผ้าฝ้ายจะดีที่สุด ข้อที่ สอง ในเรื่องของผ้าห่มและการเปิดแอร์เนี่ย คุณหมอแนะนำให้เปิดแอร์นอนครับ แนะนำให้ใช้ผ้าห่มหนาเนี่ยห่มตัวด้วยจะเป็นการดีที่สุดครับ ส่วนประเด็นที่สามนะครับคือกิจกรรมที่แนะนำก่อนนอน คุณหมอแนะนำให้ทำโยคะนะครับ เพราะการทำโยคะนะครับหรือการ stretch ยืดช่วงล่างของร่างกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายผ่อนคลาย มีการสร้างระบบหายใจที่มีความคงที่มากขึ้นด้วย ฉะนั้นก็ฝาก สาม ประเด็นนี้เอาไว้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดู ตอนหน้านะครับจะมากับเรื่องราวสุขภาพดีๆนะครับใน แฮชแท็ก สุขภาพญี่ปุ่นกับคุณบูมอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ช่อง JapanSalarymanTV ด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ